สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้อยู่กับร้านค้าเพิร์ลนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่กำสมัครที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้ที่ติดตามทุกช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะ หากคุณกำลังมองหาร้านรับเติมเกม Black Desert แล้วแล้วก็แม่บ้านขออนุญาตแนะนำร้าน Super Special Shop นะคะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใช้ ไอ ดี Password ด้วยนะคะ เพียงแค่ส่งลิงก์ให้กับทางร้านเท่านั้นเอง วิธีการเติมนะคะ ก็สามารถดูตรงคลิปของแม่บ้านได้เลย หรือว่าจะสอบถามโดยตรงกับทางร้านได้เลยนะคะ ทางร้านนะคะมีช่องทางติดต่อสองทางด้วยกันคือทาง ไลน์ แอดนะคะ แล้วก็เพจ Facebook นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ส่วนเรื่องเรทราคานะคะ สามารถเช็คได้ตามนี้เลย หรือว่าเช็คกับทางร้านได้นะคะ เพราะว่าเรทราคาเนี่ยมันจะมีขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลานะคะ ซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอด เพราะฉะนั้นก่อนเติมทุกครั้งแนะนำให้ถามทางร้านก่อนนะคะ หากแจ้งว่าตามมาจากช่องแม่บ้านติดเกมเขามีส่วนลดให้ด้วยนะคะสำหรับแพ็คใหญ่สุดนะสำหรับวันนี้เนาะก็มีอะไรนิดๆหน่อยๆแต่ไม่เป็นไรนะคะ เราก็มาดูกันเท่าที่มันจะมีนี่แหละเนาะเดี๋ยววันนี้อยู่ดีๆก็เพิ่มอ่างปลามหาศาลของคีโอเข้ามานะคะห้าสิบช่องด้วยกันนะคะ ราคาเจ็ดร้อยสามสิบบาท เอ่อ ราคาแรงอยู่เหมือนกัน แต่ว่าสำหรับสายตกปลาน่าจะมีประโยชน์มากๆนะคะ เพราะว่ามันช่วยเพิ่มช่องให้อีกตั้งห้าสิบช่องเลย ทางนี้ทางนั้นก็แล้วแต่จะพิจารณานะ แต่สามารถซื้อได้ตะกุละหนึ่งครั้งนะคะ อาจจะรอตอนลดราคาก็ได้นะ เพราะราคาแรงอยู่เหมือนกัน ต่อไปฤดูร้อนสัปดาห์ที่สี่นะคะ ก็คือมีชุด เอ่อ กล่องชุดต่างๆเข้ามานะคะ เอามาลดราคาให้ในราคาสามร้อยห้าสิบบาท ก็มีชุดผู้ช่วยเสียงใสของปู่คอนแบบธรรมดา แล้วก็แบบเอ็นนะคะ แล้วก็ชุดงานเลี้ยงหิมะดินแดนเหมันเนาะ แล้วก็ความทรงจำที่สูญหายนะคะ ชุดหิมะทอฝัน แล้วก็ชุดหิมะเครยอนนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นชุด เอ่อ ช่วงฮาโลวีนนะคะ ก็จะมีชุด เอ่อ ดินแดนมหัศจรรย์ ชุดฟักทอง ชุดมานิส ชุดแม่มดแก่ป่านะคะ ชุดบัดดี้ แล้วก็ชุดจิ้งจอก เอ่อ เหล็กนะคะ ซึ่งตัวเราจะคันนี้ใส่ไม่ได้เนาะ ก็เลยลองให้ดูไม่ได้ ราคาสามร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกัน แพ็กเกจพาหนะที่หลากหลาย อย่างแบบว่าดูแบบ อืม แพ็กเกจชุดเลือกได้หนึ่งชุดนะคะ โอเค แล้วก็แพ็กเกจพาหนะที่หลากหลายนะคะ ราคา สองพันหนึ่งร้อย บาท สามารถเลือกได้สองอย่างนะคะ จะมีใบกำหนดพาหนะสองใบนะคะ ก็ใบรีเซ็ตการเติบโตพาหนะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เออ ถูกแล้ว สี่อันนะคะ แล้วก็ใบฝึกทักษะพาหนะทั้งหมดเก้าอัน ใบฝึกทักษะพาหนะทั้งหมดยี่สิบห้าใบหินคาถาตอกตาพาหนะเจ็ดอันนะคะ แล้วก็ใบเอ่อรีเซ็ตผสมพันธุ์ม้าตัวเมียสิบอันนะ ถ้าเลือกทั้งหมดสองอันก็เป็นยี่สิบอันไปเลยจุกๆนะคะ อืม โอเค อันนี้ก็แล้วแต่จะเลือกนะคะ มันก็ราคาสูงอยู่เหมือนกันถามว่าคุ้มไหมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> จริงๆ เพราะว่าใบกำหนดทักษะพาหนะเนี่ยมันใบละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะทุกคนถ้าเอาราคาเต็มนะ ซึ่งสองใบ เป็นสี่อันใช่ไหมถ้าเลือกอันนี้สี่อันเดี๋ยวแม่บ้านขอลองคำนวณแป๊บนึงนะคะ เออเจ็ดร้อยห้าสิบคูณสี่โอเค ก็ถือว่าคุ้มนะคะ เพราะว่าราคาเต็มอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบสองใบก็ถ้าเป็นเลือกสองอันเนี่ยเลือกสองอันก็เป็นสี่ใบใช่ปะเท่ากับสามพันนี่ก็คือเหลือสองพันหนึ่งก็ คุ้มค่ะ ก็อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่จะเลือกนะคะ จะเอาอะไรก็ได้ก็แต่ราคาแอบแรงอยู่เหมือนกัน แต่สำหรับสายม้าเนาะ อันไหนก็ได้คุ้มหมดนะคะ แต่แนะนำให้เลือกเป็นสองอันเนาะแบบเลือกแบบสมมติเนี่ยจัดไปเลยรีเซ็ตผสมพันธุ์มายี่สิบอันอะไรประมาณนี้นะคะ หรือจะผสมก็ได้แล้วแต่ค่ะ โอเค ต่อไปแพ็กเกจเติมตัวพาหนะ เอ่อ ม้าฝีเท้าจัดนะคะ ราคาสามร้อยสามสิบหกบาท ก็จะเป็นคัมภีร์เพิ่มประสบการณ์พาหนะสิบชั่วโมงสิบอันนะคะ อืม คือวันนี้มันเกี่ยวกับแพ็คมาเยอะหน่อย เพราะว่าวันนี้กิจกรรมมาเข้าแล้วนะคะ เผื่อใครรออยู่ก็ไปดูคลิปอัปเดตกับแพ็คกิจกรรมแม่บ้านได้นะคะ ลงไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ก็อันนี้แพ็กเกจก๊อปปี้สามตัวนะคะ ในราคาหกร้อยสามสิบบาทจ้า แล้วก็น้องสิงน้อยนะคะสำหรับสายม้านะคะ สิงน้อยสามตัวเหลือสี่ร้อยหกสิบสองบาทจ้า แล้วก็ มีเป็นเอ่อเรียกว่าโปรโมชั่นแต่ยังไม่ใช่หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ แต่ว่าเป็นคูปองลดราคาละกันถ้าใครจะเติมอยู่แล้วแนะนำนะคะ ซื้อได้ตระกูลละสามครั้งนะคะ แพ็คสามพันได้คูปองลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มหนึ่งใบนะคะ แล้วก็ เอ่อแพ็ค หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ได้รับคูปองลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ถ้าใครจะเติมเงินก็อย่าลืมร้าน Super Special Shop นะจ๊ะ อืมแล้วก็วันนี้ลดราคาน้ำหนักกับกระเป๋าและกระเป๋าตระกูลด้วยนะคะ กระเป๋าตระกูลสูงสุดจะเป็นสีทองเนาะก็ลดราคาให้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็น้ำหนักตัวละครด้วยนะคะ ลดราคาทั้งหมดเลยนะคะ โอเค อย่าลืมสำหรับกระเป๋า เอ้ยสำหรับน้ำหนักนะคะ น้ำหนัก น้ำหนักตัวละครนะคะ ถ้าใครเคยซื้อแบบรวมก็อย่าซื้อแยก ให้ซื้อแบบรวมลดราคา แต่ถ้าใครเคยซื้อแยกแล้วให้ซื้อแบบแยกลดราคาให้หมดเลยนะคะ จะคุ้ม โอเคก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็ช่องเบสอะไรยังอยู่บ้างก็อย่าลืมมาส่องๆได้นะคะ มีแบบคุ้มๆหลายอันเลยเนาะ โอเคสำหรับอาคาโพก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็โอเคอยู่นะ ก็อย่างน้อยก็ยังมีอะไรเข้ามาบ้างดีกว่าไม่มีเลย ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะคะ ว่าชุดใหม่จะมาเมื่อไหร่ เพราะตอนนี้ก็รออยู่ เออ แล้วอันเนี้ยแพ็กเกจเลเวลหกเอ็ดของแม่บ้านหายไปไหนเนี่ย แม่บ้านมากดช่องนิวมันไม่มีหาย แม่บ้านก็เห็นอยู่แบบเบียบแกะ <laughs> เดี๋ยวแม่บ้านส่องแป๊บ อืม อ่ะ มาดูวันนี้นิดนึง แพ็กเกจ Level Up เนี่ย ราคา หกร้อย บาทนะคะ คือมันเป็นแพ็กเกจที่ เออเลเวลหกสิบเอ็ด น่าจะซื้อได้เหรอ แม่บ้านก็ไม่เข้าใจ <laughs> แต่เอาเป็นว่าแพ็กเกจนี้ซื้อได้ตัวละครละหนึ่งครั้งนะคะ โดยมีของหนึ่งอย่างเนาะ ก็จะเป็นคำแนะนำของบาน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด อัน กล่องเลือกรับชุดพรีเมียมนะคะ ความสนใจของช่าง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า อัน แล้วก็ คำแนะนำของบาน หนึ่งร้อยสิบ เอ้ย ฟิลสแต็ก หนึ่งร้อยสิบสอง ใบนะคะ แล้วก็กล่องตราสัญลักษณ์อาชีพหนึ่งอัน นี่ไง ตัวละครดังกล่าวต้องมีเลเวลหกสิบเอ็ด ขึ้นไป สามารถซื้อได้ตัวละครละหนึ่งครั้งนะคะ ชายและโดซาไม่สามารถเปิดกล่องเลือกรับชุดพรีเมียมได้นะครับผม ก็เหมือนแบบอารมณ์เหมือนใครเวลหกเอกเขาก็เลยเหมือนให้ เออให้ซื้ออะนะ ซึ่งจะซื้อหรือไม่ซื้อก็แล้วแต่นะจ๊ะ ถามว่าคุ้มไหม โดยส่วนตัวรู้สึกว่า อืม ก็ใช้ได้นะคะ แต่เฟลสแต็กเนี่ย ก็อาจจะแพงไปหรือเปล่า <laughs> เฟลสแต็กรอแจกฟรีก็ได้ ถ้าให้แม่บ้านเลือกก็คงเลือก เลือกชุดพรีเมียมหรือไม่ก็ความทรงจำของช่างนะคะ เพราะว่าโอเคอยู่ ส่วนเฟลสแต็กเนี่ย ก็ถ้าแบบใครอยากจะได้จริงๆ ก็ลองชั่งใจดูนะกันว่า หกร้อย บาทกับเฟลสแต็กเข้าเนี่ยจะคุ้มกับราคาที่คุณจะเสียหรือเปล่า <laughs> นะคะ แต่ถ้าถามแม่บ้านแม่บ้านมองว่า แม่บ้านไม่ซื้อเฟลอะแม่บ้านรอแจกดีกว่า แต่ก็แล้วแต่นะคะ ลองไปชั่งใจกันดูเองนะ โอเค สำหรับวันนี้แม่บ้านต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่บ้านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย